เป็นจั่งใดยายอย่าจับยายจะจับสินอนบ่ล่ะอยากนอนบ่บางหนึ่งทายบ่ได้อย่าจับอย่าจับเอาจั่งซี้เอออย่าไปเลี้ยวพุ่นเลี้ยวไปทางพุ่นยังไดยังเป็นจั่งซั้นยังไดยังบ่บ่ดังบ่จ้ะบ่ค่อยดังบ่ดังเนาะยายเนาะโอ้โฮแม่เฮ็ดใหม่เด้อค่ะเด้อนี่มันจ้ะบ่ทันชำนาญเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เออ
<laughs> บ่ทันชำนาญเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละเนาะยายเนาะเนี่ยอยู่นี่นี่โอ้ฮะถ่ายคลิปก็ยังว่าถ่ายคลิปเสียงบ่มียังว่าหายไปเลยของยายก็บ่มีได้ถ่ายใหม่ยายบ่อยากนอนดอกเนาะยายเนาะ
โอ้ยไผ
อยากอยากนอนบ่
ไผ
อยากนอนรึยัง
โอ้ย
ฮ้วยจั่งใดอยากนอนยังฮะ
บ่อยากนอนวะ
บ่อยากนอนหวาบ่ทันอยากนอนแต่ว่าสองทุ่มแล้วเดะคุณยายกินข้าวแล้วแต่โดนโดนแล้วยังบ่ทันอยากนอนว่าติทันอยากนอนซ้ำสิเหยียดขามาหยังทางนี้มันขาบวมแต่บ่ไข้สีใสๆนี่เออใสบ่นี่ยายใสบ่อย่าไปจับอย่าไปจับขาใสๆเด้นี่มื้อนี้อยากเหี่ยวจักเทื่อบ่บุไปเหี่ยวบ่แม่ยายไปเหี่ยวบ่มื้อนี้
จักเมียจักบ่
จักเหี่ยวจักบ่พู้นผู้ใดอยู่ในในนั้นอยู่ผู้ใดอยู่ในคลิปอะ
อือฮึ
ผู้ใดอยู่ในโทรศัพท์ยาย
อืม
แม่นยายมณีบ่ยายมณีเด้อนั่นยายมณีนั่งอยู่นั่นยายมณีอายุเก้าสิบสามปีแล้วจ้ายายมณีลืมลูกลืมเต้าแล้วจำใครไม่ได้สักคนเลยบ่ยายนะแม่ยายจำไผก็บ่ได้พอคนบ่
อืม บ่ได้แล้ว
ลืมไปหมดเลยนะ
อืม
ว้ายตะกี้บักอย่างเก่งจำหยังก็แม่นอ่านหนังสือก็ออกเก่งจนเฒ่ามาแล้วก็จั่งซี้แหละเนาะยายเนาะเฒ่ามาก็ลืมหน้าลืมหลังแบบจำบ่ได้เลยจำลูกจำเต้าก็บ่ได้แล้วเนาะยายนี่ก็มานอนเป็นหมู่ยายคือเก่าเพราะว่าบ่มีคนอยู่สาวพินคนเดียวกับยายพวกลูกเขยลูกสาวก็ไปเมืองไปเรียนอยู่เมืองนอนอยู่เมืองสุรินทร์พู้นล่ะเหลือแต่คุณยายมณีอยู่กับยายพินก็เลยมานอนเป็นหมู่เลากลางคืนพอได้เอิ้นเลาปลุกเหี่ยวปลุกหยังเลยจ้ะไหนจ้าคุณยายได้กี่นาทีแล้วคุณยายได้สามนาทีเนาะคุณยายเนาะ วันนี้ก็นั่งหมดมื้อติเนาะกินข้าวหมดมื้อ ข้าวต้มหมดมื้อเลยยาย เดี๋ยวก็ยายน้อย ก็ได้หน่อยหมดมื้อหมดเว็นเลยมื้อนี้ อยากเจ็บเหี่ยวบ่ หึ อยากเจ็บเหี่ยวบ่ยาย สาวพินไปขัวอันนี้มาอยู่ ขัวบักถั่วดินมาอยู่กินได้บักถั่วดินเพิ่น อยากกินบักถั่วดินขัวเพิ่นไปขัวอยู่ อ้าวเอาสิไปไสอย่าไปอย่าไปสิไปไสบ่ไปดอกค่ำแล้วสินอนแล้ว ถอยมาพี่ถอยขึ้นมาพี่
อืม
ถอยขึ้นมา ยาย
อืมอืม
พี่ถอยมาทางพี่ เห็นบ่เห็นเจ้าของบ่น่ะ เออถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาพี่ถอยมาพี่เร็วให้ให้หมอให้ให้หมอน เอาหมอนไปใส่นี่เด้หมอนนี่ยายนี่หมอนเอ้า
อืม
นี่หมอน หันมาเนี่ยตีละพี่หมอน
อืม อืม
หมอน
อืม
หมอนหมอนหมอนโอ้ยคันทั้งหัว หัวก็ยอง อืม นอนซะยายเนี่ยเอานอนนอนให้มันเดี๋ยวสิเปิดพัดลมให้ได้ยายเบิ่ง เบิ่งสิเปิดพัดลมให้เอาขาขึ้นไป เปิดน้อยๆเปิดสักเกียร์หนึ่งพอหายใจง่ายๆเนาะยาย อ้าวเปิดแล้วคุณยายเปิดพัดลมแล้ว เออเปิดเลยเอาขึ้นไปนอนมันนี่ นอนซะนอนซะ ขึ้นมานอน เนี่ยเปิดพัดลมแล้วมันว่าหนาวเดี๋ยวอ้าวนี่นี่มันร้อนมื้อนี้ร้อนอากาศร้อน อากาศร้อนแล้วมื้อนี้เออหยับมา หยับมาทางพี่ มาทางพี่หยับมาทางพี่ ทำนี่ละมั้ง อย่าลืมนะคะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะย่ามาภูผานี่ด้วยจ้าเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนี่ค่ะสวัสดีจ้า ลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ